สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาสิพามาเบิงแกะหอย แกะหอยล้างหอยเฮ็ดแนวใด อันหมู่เพิ่นว่ายายยายเจ้าแกะหอยเจ้าเฮ็ดจั่งใดล้างหอยเฮ็ดแนวใด อันสูตรยายเด้อสูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ล้างน้ำมาแล้วสามสี่น้ำแล้วมันก็ยังบ่ทันเกลี้ยง ก็เลยเอามาแช่น้ำส้มสายชูอีกจักหน่อยพี่น้อง อันมื้อนี้อันลืมเอาแป้งมา ปกติก็สิใช้แปรงขัดพี่น้อง บ่มีแปรงมื้อนี้ออกมาแกะอยู่สวนสิกินอยู่สวน เอาแช่น้ำมันสายชูไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องก็ขัดขัดออก ข้อยก็สิเอาสกอตไบรท์นี่ล่ะขัด เพราะว่าข้อยบ่ได้เอาแปรงมานำ ขัดออกเพราะว่าหยังน้ำส้มสายชูมันก็สิกัดพี่น้อง กัดอันกัดคราบกัดกัดอัน ขี้ไคลน้ำออกจากหอยเนาะมันสิกัดออก เว้าพื้น ก็แล้วแต่เด้อจ้าสิว่า สิว่าสูตร ก็บ่แม่นพี่น้อง อันนี้ก็คือสูตรตามใจฉันนั่นล่ะพี่น้อง ก็คิดว่าน้ำส้มมันก็คือสิกัด กัดเมือกกัดไคลออกแน่ว่าซั่นดอก ก็เลยเอามาเฮ็ดจั่งซี้พี่น้องก็เฮ็ดกินมาตลอดก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ก่อนสิเอามาแช่น้ำส้มสายชูนี่ก็ล้าง ล้างน้ำสีดน้ำออกมานี่ก็จักสามสี่น้ำพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย ก็มาขัด มาขัดมาล้างออกแนวนี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็ไปแกะ สิไปแกะแกะแล้วก็จั่งไปผ่านน้ำอีกเทื่อนึงก็ได้ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าไปผ่านน้ำ น้ำหวานน้ำนัวมันก็ออก สิผ่านหรือบ่ผ่านก็อยู่นำผู้กินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งว่ายายเฮ็ดแนวใดแกะหอย เทคนิคแกะหอยล้างหอย มาเบิ่งเด้อพี่น้องล้างหอยพี่น้องล้างหอย ผู้ใดบ่เคยล้างหอยก็มาล้างนำกันเด้อจ้า มาเบิ่งยายล้างหอยพี่น้อง สูตรยายเด้อนี่เด้อ สิว่า สิว่าอันไปเฮ็ดหยังแนวนั้นก็ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ สูตรไผสูตรมัน สูตรไผสูตรมันก็คือกันล่ะกับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ผู้หนึ่งว่าเฮ็ดจั่งหนึ่ง ผู้หนึ่งว่าเฮ็ดจั่งหนึ่ง แซ่บไผแซ่บมัน อันนี้ล่ะพี่น้องขัดออกแล้วก็แช่ไว้จั่งซี้บาดนี้ก็ไปล้าง ไปล้างน้ำอีกรอบเด้อพี่น้อง ล้างน้ำอีกรอบให้มันอัน ให้มันเกลี้ยงขี้ไคลออกมานี่ล่ะพี่น้องบาดนี้มาแกะพี่น้อง มาแกะมาเบิ่งนำกันแกะแบบใดแกะหอย ล้างหอยแล้วก็มาแกะหอยพี่น้อง มาแกะหอยมากินหอยนำกันจ้า ผู้ลางคนก็ว่ายายข้อยกินบ่ได้ข้อยแกะบ่เป็น มาเบิ่งเด้อยายแกะแนวใด หน่วยน้อยๆก็อ้วนอ้วนพี่น้อง ตอนแต้นแดนในเด้อหอย หน่วยน้อยๆส่ำนี้ล่ะมันพอดีกิน มันแซ่บมันบ่เป็นตาย้านพี่น้อง หน่วยใหญ่หลายมันก็เป็นตาย้าน เบิ่งแหน่หน่วยน้อยๆก็อ้วนคือหยังนี่ เอิ้นเป็นหน่วยเนาะโตพี่น้อง โตน้อยๆก็อ้วนดีดีเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง สิเอาแกะแล้ว แกะแล้วสิไปลวกตำซั่วพี่น้อง แต่ว่ากินดิบก็สิกินอยู่ดอก แต่ว่ามื้อนี้บ่มีผักหลาย แกะให้เบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้อง งานนี้แกะให้เบิ่ง สิบ่กินให้เบิ่งดอก มาล้างมาแกะ สูตร สูตรล้างหอยแกะหอยพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยล้างหอย ผู้ใดบ่เคยแกะหอยก็มาเบิ่งเอา สูตรยายแกะหอย สูตรแนวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องมีแต่โตอ้วนๆ ใส่ถุงมือหนาๆเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยแกะ เพราะว่าถ้ามีด อันนี้มีดสำหรับแกะหอยเนาะ มันก็แกะง่ายพี่น้อง แต่ก่อนก็แกะบ่เป็น บ่รู้จักว่าเขาเจ้าแกะแนวใด อันมีดนี่ก็อันมีหมู่เพิ่นซื้อมาให้พี่น้องเอ้ย มีด มีดน้อยตัวนี้บ่แม่นมันสิอันเจ็ดแปดปีแล้วบ่พี่น้อง อันหมู่รุ่นน้องเพิ่นอันได้กินหอยนำเพิ่นก็เลยซื้อมาฝาก แต่กี้ก็บ่อันบ่บ่รู้จักดอกว่ามีดแกะหอยเป็นแนวใด บาดนี้ล่ะมีดตัวนี้ใช้ได้โดนโดนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันไปเมืองไทยก็สิซื้อเมือนำอยู่ สิเอาไปนำอยู่จักอัน อันนี้ก็เจ็ดแปดปีแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่กินหอยอันนางรมมานี่ มันก็ยังอันทนทานอยู่ แต่ว่าจักแม่นว่าอันเท่าใดล่ะก็บ่ฮู้บ่ได้ถามเพิ่น คือสิบ่เกินสิบยูโรดอกพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนก็อันแกะบ่เป็นคือกัน บ่ฮู้จักว่าเอามีดแบบใดมาแกะ เฮ็ดจนมือพังมือโพงหมด ผู้ลางคนหมู่เพิ่นก็ว่าอยากอยู่หอยนางรมอยาก เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กินแกะบ่เป็น แกะบ่ได้ อยากกิน อยากกินก็แกะบ่เป็น นี่ล่ะจ้าเบิ่งเอา มันก็แกะง่ายอยู่เดะล่ะ ถ้าฮู้จังหวะมันเอามีดแงะแงะแงะเข้า แต่ว่าอันให้ใส่ถุงมือหนาๆเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่อันบ่เซียน ผู้ใดบ่บ่ถนัด เพราะว่าลางเทื่อมีดมันก็ไปจิ้มมือเฮาเนาะ แต่ก่อนเริ่มแรกๆพี่น้องเอ้ย ซั่วสิได้กิน ซั่วสิเฮ็ดได้ มือซอยหมดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เห็นเฮ็ดแนวนี้มันก็มันก็ง่ายอยู่เด้อบ่บ่ได้ยากดอก บ่แม่นว่าเบิ่งเอาคือคือง่ายมันบ่แม่นถ้าลองแกะลองเบิ่งถ้าเฮ็ดคือของข่อยนี่มันก็ง่ายอยู่แต่กี้ก็เห็นแต่หมู่เพิ่นเฮ็ดโอ้ยเพิ่นคือเฮ็ดง่ายแท้ว่าซั่น บัดเทื่อเฮามาเฮ็ดมันก็ง่ายอยู่พี่น้องบ่ได้ยากดอกจักเม็ดดอก ว่าแต่มีมีดมีหอย นี่เบิ่งแหน่พี่น้องแกะแล้วไปไปกินนำกันบาดนี่ อันกินอยู่สวนนี่มันแมงวันหลายคือสิบ่ได้ถ่ายเด้อจ้าเที่ยวหน้าสิยำเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งคลิปนี้ก็มาเบิ่งล้างหอยพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า จังกินยำหอยนำกันหวัดดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า